ก่อนที่จะมาประกอบอาชีพเลี้ยงปลากระชังตอนทำไร่มะเขือเทศครับ ทำไร่มะเขือเทศทำไร่ยาสูบครับ ทีนี้ก็ แล้วมี มีเจ้าหน้าที่ประมงก็รู้ข่าวว่า ซี พี มาแนะนำ ก็ให้ความสนใจ แล้ว รู้สึกว่าเขาจะเป็นตอนนั้นมาเป็นผู้ช่วยประมงอำเภอท่าบ่อ ชื่อคุณพี่นิรันดรแก้วกาหลงครับ แล้วก็มาแนะนำแล้วก็พาไปดูงาน เมื่อพาไปดูงานแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ชอบแล้วก็รวมตัวกันลงหุ้น ลงหุ้นได้คนละ สองหมื่น บาท แล้วก็ทีนี้ก็เห็นผลผลิต มันมันดีครับ เห็นผลมันดีก็เลย ช่วยกันทำต่อ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่กรมประมง ทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนของแพปลาบุญเพ็ง ทั้งตั้งแต่เริ่มแรกคือคุณพี่นิรันดร์แก้วกาหลง แล้วก็มาถึงทุกวันนี้จนมีท่านประมงจังหวัดของจังหวัดหนองคายนะปัจจุบัน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้การดูแลสนับสนุน ทั้งเรื่องวิชาการเรื่องรักษาโรคซึ่งทำให้ทางเราแพปลาบุญเพ็งรวมญาติพี่น้องมีอาชีพใหม่เกิดขึ้นและยกสถานะของตัวเองให้มั่นคงจากเลี้ยงปลากระชังครับผม
นายกษิดิศพ่อค้าไทย ในนามแพปลาบุญเพ็ง ปัจจุบันกลายเป็นเกษตรกรรายใหญ่ของภาคอีสาน ที่ประกอบอาชีพเลี้ยงปลานิลในกระชัง โดยมีกระชังเลี้ยงปลาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กระชัง ส่งขายยังตลาดจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี รวมไปถึงส่งขายยังตลาดสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว วันละกว่า สองพัน กิโลกรัม ซึ่งสามารถสร้างอาชีพ สร้างงาน และสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง รวมไปถึงแรงงานในพื้นที่อย่างยั่งยืน